ขอการพระเถระครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอโอกาสพระเถระครับ หน้า384ย่อหน้าที่2ข้างล่างนะครับ ข้อว่าสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย มีความว่าบรรดาสิกขาบทที่จัดเป็น3อย่างโดยความเป็น อธิศีลสิกขาครับ3อย่างเนาะอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขานะครับ สมาทานถือเอาโดยชอบได้แก่รับเอาโดยดี ศึกษาไม่ละทิ้งสิกขาบทนั้นๆนี้ความสังเขปในคำว่า ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรนี้ครับ ส่วนผู้มีความต้องการพิสดารพึงถือเอาในอรรถกถามัชฌิมนิกายชื่อปปัญจสูทนีในอรรถกถา แห่งวิภังคปกรณ์ชื่อสัมโมหวิโนทนี หรือว่าจาก วิสุทธิมัคคปกรณ์ จะไปถือเอาความพิสดารในคำว่า พึงศึกษาในสิกขาบททั้งหลายพึงถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรพวกนี้นะครับ ให้ไปดูที่คัมภีร์อรรถกถามัชฌิมนิกาย แล้วก็ ในอรรถกถาแห่งวิภังคปกรณ์ ชื่อสัมโมหวิโนทนีครับ อรรถกถาพระ อภิธรรมนะครับแล้วก็วิสุทธิมัคคปกรณ์ สุตตะของภิกษุนั้นมากเหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่า มีสุตตะมาก ภิกษุใดทรงจำสุตตะไว้เหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่าผู้ทรงสุตตะ บาลีว่าสุตตะทโรนะครับ อธิบายว่าคำที่ภิกษุนั้นได้ฟังชื่อว่าพหุสุตตะนะครับพหุสุตตะ คือเราได้ยินได้ฟังมามากนั่นแหละ สุตะนั้นไม่ใช่สักแต่ว่าฟังอย่างเดียวนะครับแต่โดยที่แท้เนี่ย ย่อมทรงสุตตะนั้นด้วยไม่ใช่ฟังสักแต่ว่าฟังแต่ว่าต้องทรงไว้ด้วยไงนะครับถึงจะเรียกว่าพหุสุตตะนะครับ จะมีคนบอกว่าผมได้ยินได้ฟังมามากแล้วถามว่าคุณจำอะไรได้ไหม จำอะไรไม่ได้ ก็ไม่เรียกว่าพหุสุตตะนะครับ ฟังแล้วลืมนะครับ สุตตะสั่งสม ในภิกษุนั้น ดุจรัตนะที่เก็บไว้ในหีบเหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่ามีการสั่งสมสุตตะครับบาลีว่าสุตะสันนิจโย ด้วยบทนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงความไม่เสื่อมสูญไป แม้โดยกาลนาน คือได้ยินได้ฟังมาได้ทรงจำมาเนี่ยก็ล่วงการผ่านไปก็ไม่ลืมนะครับ ท่านบอกว่า แสดงความไม่เสื่อมสูญไปแม้โดยกาลนานแห่งสุตตะที่ภิกษุนั้นทรงไว้ดุจรัตนะที่เก็บไว้ที่เก็บรักษาไว้ในหีบฉะนั้นนะครับเก็บรักษาไว้ในหีบห่ออย่างดีก็นานเนิ่นนานไปมันก็ไม่เสียหายนะครับ บัดนี้พระอุบาลีเถระแสดงสุตตะนั้นโดยสรุปจึงกล่าวคำว่า ธรรมเหล่านั้นใด เป็นต้นคำนั้นมีในดังกล่าวแล้วในเวลัญชกันนั่นแล ครับ ท่านขยายอยู่ในไอ้ว่า คำว่าสุตตะหรือว่าธรรมนั้นน่ะอยู่ไหนพวกสุตตะเคยะเวยากรณะ อิติวุตตกะพวกเป็นต้นนะครับคำสอนมีองค์9บ้างองค์ ถ้าเป็นองค์ก็มีองค์9ถ้าเป็นธรรมขันธ์ก็ 84,000 พระธรรมขันธ์ถ้าเป็นปิฎกก็ได้3ปิฎกถ้าแบ่งออกเป็นนิกายก็ได้5นิกายอย่างเงี้ย นะครับท่านจำแนกไว้อยู่ใน เวลัญชกันนะครับอยู่ใน ผ่านมาได้ยังเวลัญชกันครับ อยู่ใน
เล่มแรก
เล่มแรก นะเล่มแรกที่เราผ่านปาราชิกไหม
สุตตะลืม
<laughs> สุดลืมด้วยไหม
แต่ว่ามันขับขายกับค่าได้หลาย
อาจารย์ ทำไมพระเนี่ยต้องไปกวาดบริเวณตั้งน้ำฉันให้ภิกษุณีล่ะ
ก็เรียกว่าไม่ใช่ให้ไม่ใช่รับใช้นะครับอาจารย์แต่ว่ามันเป็นการต้อนรับ
ต้อนรับ
ครับ
ภิกษุณีมาหลายๆคนมันบ่เมื่อยดิ
เขาก็ไม่ได้มาเยอะนะครับอาจารย์ไม่ได้มาเยอะ เขามา เป็นตัวแทนภิกษุณีมารับโอวาทแล้วก็เขาจะเอาไปแจ้งภิกษุณีในขณะที่ทำปาฏิโมกข์กันนะครับ มาแจ้งว่าเรารับโอวาทมาแล้ว แจ้งโอวาทให้ภิกษุณีทราบว่าเราไปรับมาแล้ว
มารูปสองรูป
ครับ ก็มาเป็นกลุ่มคณะนี่แหละแต่ว่าไม่มาเยอะหรอก ครับมาไม่เป็นตัวแทนมาเฉยๆแต่ว่าตัวแทนก็หลายจากสำนักนะครับเพราะว่าสำนักโน้นสำนักนี้ก็มาอาจจะมา คือ ในบ้านเนี้ยนะมีวัดของภิกษุอยู่แล้วก็ภิกษุณีก็อยู่สำนักในบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้าน นี้อาจจะ ภิกษุณีก็อาจจะหลายกลุ่มหลายสำนักก็อาจจะมาวัดนี้วัดเดียวก็ได้มาเอาโอวาท นะครับมาขอโอวาท ก็จะอาจจะมาหลาย เป็นหลายรูปก็ได้ถ้ามาหลายคณะนะครับ
ครับเป็นอย่างนั้นเวลาขอโอกาสเวลาสั่งสอนธรรมเนี่ย ถ้าเขาพร้อมเพรียงกันแล้วก็ตอบว่าพร้อมเพรียงกันใช่ไหม ภิกษุได้รับสมมุติแล้วสอนธรรมอย่างอื่นก็บ่ได้บ่ ต้องสอนครุธรรมอย่างเดียวหรือยังไง
ครับครับผมครับผม
ต้องสอนเขารู้ธรรมก่อนไม่ใช่เหรอก่อนแล้วก็นอกจากนั้นถึงสอนอย่างอื่นได้
แต่ต้องสอนครุธรรมเลย
ใช่แต่ต้องสอนเขารู้ธรรมก่อน
แล้วถ้าพวกนางบอกว่าไม่พร้อมเพรียงกัน ภิกษุได้รับสมมุติแล้วก็กล่าวสอนครุธรรมอีกก็ต้องอาบัติอยู่บ่อาจารย์
เพราะว่าเขายังไม่พร้อมเพรียงกัน ก็ยังไม่เต็มใจที่จะ รับฟังนะครับรับโอวาทคือยังไม่พร้อมเพรียงนั่นแหละพระอาจารย์ คำว่าพร้อมเพรียงในที่นี้อาจจะมองว่า มายังไม่ครบไม่พอไม่พร้อมเพรียงกันแต่ว่า อันนั้นก็นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าผมมองว่าความพร้อมเพรียงเนี่ยคือเขายัง
เขายังไม่พร้อมที่จะฟัง
ไม่พร้อมที่จะฟังไม่พร้อมที่จะรับ มาแล้วก็ดีแหละแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะน้อมใจที่จะรับฟังนะครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
แต่โอวาทมันจะไม่สำเร็จประโยชน์ถ้าเขาไม่เต็มใจรับฟังอ่ะมาแล้วถึงไม่ตั้งใจรับฟังก็ มันจะไม่สำเร็จประโยชน์
อาจารย์ทรงนี่ครบองค์หมดเลยไหม
บ่ครบดอก
ครบอาจารย์ปฏิโมกข์พร้อม
สุตตะ ทรงสุตตะ
ครับ
ไม่สอนหรอก
แล้วก็
ไปละภิกษุณีใส่ครับ
อะไรอีก
บ่มี
ไม่พูดถึง
ทรงภิกขุณีปาฏิโมกข์
ต้อง20 พรรษาแล้ว
ต่อไปนะครับก็ไปดูคำว่าธรรมเหล่าใดเนี่ยไปดูในเวรัญชกันนะครับเล่มที่1แต่นี้เป็นคำสรุปในสิกขาบทนี้นะครับแต่นี้เนี่ยเป็นคำสรุปนะครับ ธรรมเห็นปานนั้นเป็นอันภิกษุนั้นสดับแล้วมากเพราะเหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่าพหุสุตตะนะครับพหุสุตตะ ธรรมเหล่านั้นอันภิกษุนั้นทรงไว้ ทรงจำไว้ได้ เหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่าสุตตธระ ธรรมเหล่านั้นอันภิกษุนั้นสั่งสมไว้ด้วยวาจาตามเพ่งด้วยใจแทงตลอดด้วยดี ด้วยทิฏฐิ เหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่า สุตตะสันนิจยะนะครับมันมี3ศัพท์ มีพหุสุตตะแล้วก็สุตตธระแล้วก็ สุตตะสันนิจยะนะครับ ทรงจำ ฟังไว้ฟังมามากแล้วก็ทรงจำแล้วก็ เพ่งด้วยดีแทงตลอดด้วยตามเพ่งด้วยใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐินะครับมีความเห็นถูกต้องตรงตามที่ ทรงมาไว้นะครับ บรรดากรรมเหล่านั้นคำว่าคล่องปากได้แก่อันภิกษุนั้นกระทำให้คล่องปากนะครับ คำว่าขึ้นใจมีความว่าอันภิกษุเพ่งด้วยใจแล้ว ย่อมเป็นดุจสว่างไสวด้วยแสงประทีปพันดวง แก่เธอผู้ใคร่ครวญนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าท่องทรงจำอย่างเดียวก็ต้อง แทงตลอดด้วยดีคำว่าขึ้นใจเนี่ยคือ แทงตลอดด้วยดีเพ่งด้วยใจแล้วเห็นอาจเห็นธรรมตามนั้นนะครับเหมือนกับ ดุจเหมือนแสงสว่างของประทีปยมพันดวงที่บรรลุโพรงอยู่ ในกระแสจิตนะ คำว่าด้วยแทงตลอด ดีแล้วด้วยปัญญามีความว่า ธรรมทั้งหลายย่อมเป็นอันภิกษุนั้นแทงตลอดแล้วด้วยดีคือกระทำให้ประจักษ์ชัดเจน กระทำให้ประจักษ์ชัดแล้วด้วยปัญญาโดยอรรถและโดย การ นะครับ ทีนี้มาดูพหูสูตร3จำพวกนะครับ ก็ภิกษุชื่อว่าพหูสุตตะนี้มี3จำพวกคือ นิสัยนะเรียกว่า นิสยมุจจนกะนะครับถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็นิสัยมุจจนกะ คือแปลว่าผู้พ้นนิสัยนะครับ แล้วก็ปริสูปัฏฐาปกะ ผู้ให้บริษัทอุปถาก ภิกขุโนวาทกะภิกษุผู้สั่งสอนภิกษุณี คำว่าสุตตาเนี่ยผู้ทรงพหูสูตรเนี่ยพหูสูตร ท่านก็จำแนกออกมาเป็น3จำพวกอีกครับ นะ ก็เป็น ภิกษุเรียกว่าผู้พอพ้นนิสัยนะครับ ในศาสนานี้เนี่ยมีการพ้นนิสัยด้วยนะครับหลวงพี่กรณ์เคยได้ยินไหม
ครับ
นะตอนเราบวชเราคงจะได้ยินเนาะเราขอนิสัยบวชแล้วก็ขอนิสัยกับอาจารย์บอก
พ้นนิสัยขอนิสัย
ขอนิสัยนะครับแต่ว่าการที่จะเป็นผู้ พ้นนิสัยหรือว่าอยู่ถือนิสัยกับครูบาอาจารย์ก็จะ มีให้ศึกษาอยู่ในรู้สึกจะเป็น ในมหาวรรคนะครับในคัมภีร์ขันธกะเรื่องถือนิสัยนะครับ
ภิกษุผู้นิสัยมุจจนกะ
มุจนกะคือผู้พ้นนิสัยครับผู้ไม่ต้องถือนิสัยกับครูบาอาจารย์เพราะว่า
พรรษาห้า
มีองค์คุณคือมีการทรงจำ ซึ่งพอเป็นพหูสูตรใน3จำพวกนี้นะครับอย่างต่ำที่สุดนี่เป็นอย่างแรกนิสัยมุตตกะนะครับนี่ผู้พอพ้นนิสัยนะอย่างต่ำที่สุดในจำพวกพหูสูตรนะครับ
นี่มัน มีพรรษาห้าขึ้นไปเหรอ
ครับพวกนี้แหละครับ
อาจารย์ อากาศถ้าพรรษาห้าแล้วทีนี้ พวกปาติโมกข์พวกอะไรยังไม่ได้เลย
ไม่ใช่
ยังไม่พ้นนะ
ไม่พ้น มันไม่ใช่ว่าพ้นไม่ต้องถือนิสัยกับครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ คือการถือนิสัยมีสองพวกคือเราไปถือกับอุปัชฌาย์หนึ่งถือกับอาจารย์หนึ่ง นะครับ ถ้าอุปัชฌาย์ไม่สามารถก็ให้มาถือกับอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่สามารถก็ ไปถือกับอุปัชฌาย์กลับกันอย่างนี้นะว่าถ้าทั้งสองเราไม่มีความสามารถ ก็จบกันพอดี <laughs> ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าปัญจห้าแล้วพ้นนิสัยนะครับแต่ต้องเดี๋ยวนี้ท่านข้างหลังเนี่ยท่านอธิบายว่านิสัยมุจนกะเนี่ย มี ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เอานะพระโหสูตรมี3จำพวกครับพึงท่องมาติกา2ให้ช่ำชองแล้วก็ ช่ำชองคล่องปากโดยกำหนดอย่างต่ำที่สุดนะครับแค่นี้ ไอ้แค่ไอ้ปาติโมกข์เนี่ยนะ ในพระวินัยเนี่ยให้คุณท่อง2อย่างอย่างต่ำที่สุดเลย นะต่ำกว่านี้ไม่มีแล้ว นะครับ แล้วยังมีอีกนะครับ พึงเรียนภานวานสี่จากสุตตันตปิฎก เพื่อประโยชน์แก่ธรรมัสสวนะในวันปักทั้งหลายครับ4ภานวานก็มี8ทั้งหมดมัน 30,000 กว่าอักษรนะ4ภานวานหนึ่งน่าจะเป็น กี่พันตัวนะอักษรเนี่ยนะ 8,000 หรือ 5,000 มันจะได้ ทั้ง4ภานวานได้ 30,000 กว่าไหมพระอาจารย์ แต่ว่ามันหลายสูตรถ้าเอาสูตรง่ายๆก็สูตรสั้นๆมันก็จะได้หลายสูตรถ้าเอาสูตรยาวๆสูตรมันได้แค่4สูตรก็ครบละสูตรหนึ่งบางที สูตรยาวๆอย่างทีฆานิกายเนี่ย พอสูตรหนึ่งเนี่ยได้1ภานวานพอดีก็ผมก็เลยท่อง4สูตรก็ครบ4ภานวานพอดี แต่นั้นสูตรนั้นมีแต่สูตรยาวๆเลยครับ ถ้าผมท่องนะผมท่อง มหาสติปัฏฐานสูตร มหา ลาหุโลวาทสูตร นี่สูตรยาวๆทั้งนั้นเลยมันมีแต่มหาทั้งนั้นเลยนะ มหาหัตถิโทปมสูตร มหาทุกขาคันธสูตรนี่4สูตรนะครับผมท่อง แต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> ท่องได้จริงๆนะครับท่องได้จริงๆตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว
ท่องจำเลยว่าอย่าง
ครับ
เป็นบาลีไปเลย
บาลี
คล้ายๆปาฏิโมกข์
ครับ ท่องจำเหมือนกับปาฏิโมกข์แต่ว่า
แต่ว่าเราเรียนจากที่ไหน
ยาวกว่า ในพระสูตรในสุตตันตปิฎก
เรียนในพระสูตร
ครับ เพื่ออะไรครับเพื่อประโยชน์แก่ธรรมสวนะในวันปักในวันศีล
อืม
ในการแสดงธรรมนะครับ
เราอ่านภาษาไทยได้บ่
ไม่ได้มันไม่เรียกว่าทรงจำ
อ่านแล้วก็จำเรื่องราวได้
ไม่ได้ต้องทรง
บางเที่ยท่องเราก็จะท่องเราจำเราบ่รู้เรื่องนี่
คือถ้าทรงจำพระบาลีได้เนี่ยมันจะเป็นอุปการะแก่พระศาสนานะครับอาจารย์แค่พระอาจารย์ทรงจำไว้ภาษาไทยมานี่ตัวบาลีว่าไงไม่
แต่มันรู้เรื่องนี่
ใช่รู้เรื่องแต่ว่า พระศาสนามาถึงพวกเราตัวเนี้ยท่านทรงไว้บาลีไว้นะฮะไม่ได้ส่งภาษาเขมรภาษาลาวภาษาไทยพม่านะฮะส่งเป็นบาลีมานะฮะแล้วมาแปลเป็นภาษานั้นๆนะเพื่อเรียนนั้น
อย่างนั้นก็
คือต้องเอาบาลีก่อน
ครับบาลีก่อน
สุดต่างงง
นะ นี่ครับถ้าพระสูตรนี่4 พนวารนะครับพนวารหนึ่ง 8,000 อักษรสมมติ 8,000 อักษร2 พนวารก็ 16,000 ใช่ไหม อีกเป็น4ก็
ลาหุโล
23,000 สมมติว่าถ้ามันเป็น 8,000 อักษรนะ2 พนวารก็ 16,000 4 พนวารก็ 30,000 30,000 พอดี
38,000อาจารย์
ถึงเหรอ16 สองครั้งนั่นแหละเอา นะครับ 32,000
32,000
ครับ 32,000 สมมติว่าถ้ามันเป็น 8,000 อักษรนะผมลืมไปแล้วว่ามัน ท่านว่าไว้อยู่ในที่ไหนนะว่าให้นับยังไงนับพนวารนับยังไงท่านนับ พนวารหนึ่งมี ท่านนับให้เป็นตัว อักษรนะครับพระอาจารย์ ตัวพยัญชนะหนึ่งพยัญชนะนั่นเรียกว่าหนึ่งตัว แล้วก็ พนวารหนึ่งก็จำไม่ผิด 8,000 หรือ 5,000 นะครับ พนวารหนึ่งอักษรนั่นนะครับ เอ๊ะที่ไหนเนาะเจอที่ไหนเนาะ ท่านจะบอกไว้อยู่นะ อยู่ในฎีกาหรือเปล่านะครับ ต่อมาอีกนะครับ พึงเรียนกถามรรคอันหนึ่งเช่นกับอันทกวินทสูตร มหา ราหุโลวัทสูตร อัมพัทธสูตร เพื่อประโยชน์แก่การกล่าวธรรมเบ็ดเตล็ดแก่เหล่าชนผู้มหานะครับอันนี้ก็เรียนกถามรรค เพื่อประโยชน์นี่แหละ สามสูตรเป็นต้นนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาสูตรอื่น เพื่อประโยชน์แก่การกล่าวธรรมที่มัน กล่าวปกิณกธรรมนะครับเบ็ดเตล็ดก็คือปกิณกธรรมแก่เหล่าชนผู้มหาไว้ต้อนรับปฏิสันถานนะครับ ต่อไปอีกพึงเรียนอนุโมทนากถา หรือว่าคาถาอนุโมทนา3อย่าง3อย่างนะครับเพื่อประโยชน์ อนุโมทนาในสังฆภัต งานมงคลและอวมงคลครับ นะประโยชน์อนุโมทนากถา3อย่างเนี่ย คือในงานสังฆภัตในงานมงคลในงานอวมงคลนะครับเพื่อจะแสดงธรรมได้ อย่างนี้ ต่อไปอีก พึงวินิจฉัย กรรมและไม่ใช่กรรมครับ กรรมและไม่ใช่กรรมท่านบอกว่าเป็นกรรมน้อยกรรมใหญ่ฮะ วินิจฉัยกรรมได้อย่างเช่น จะให้ปริวาส หรือว่าให้ลงกรรมอื่นๆอย่างนี้นะฮะ เป็นผู้วินิจฉัย อธิกรณ์ก็ได้นะครับ วินิจฉัยกรรมออกนะครับว่ากรรมนี้สมควรจะให้ทำกันแบบไหน หรือว่าถ้าสมมุติจะสมมุติแบบไหนได้ อปโลกนกรรม หรือว่า ยติกรรมยติทุติยกรรมได้ นะกรรมไหนหนักกรรมไหนเบาเนี่ยนะครับก็ต้องรู้นะครับ ท่านบอกว่าพึงเรียนวินิจฉัยกรรมและไม่ใช่กรรมเพื่อรู้ อุโบสถกรรมและปวารณาเป็นต้น นะครับ คือรู้ว่าถ้าเป็นวันอุโบสถนะ มีพระกี่รูปสมควรจะลงปฏิโมกข์ได้ไหมมีพระครบ 4 รูปขึ้นไปไหม มีพระหย่อนกว่านี้จะทำยังไง นะ ตั้งคณะยติแล้วก็ บอกฉันทะ ไอ้นำพันฉันทะอะไรต่างๆมาอย่างเงี้ยถ้ามีฉันทะมีปริสุทธิมา เขาก็ต้องรู้กัน นะครับใน เรียกว่าพึงรู้เพื่อจะรู้อุโบสถกรรมและปวารณานะครับ ปวารณาก็เหมือนกันนะครับ ห้ามอุโบสถห้ามปวารณาอย่างเงี้ยก็ได้ก็มีเหมือนกัน เป็นต้นนะครับเป็นต้น พึงเรียนกรรมฐานอย่างหนึ่งมีอรหันต์เป็นที่สุดเรียนจนถึง ความเป็นที่จะรู้ว่าความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไงฮะ แต่ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะเรียนเพื่อรู้ว่า บรรลุพระอรหันต์เนี่ยบรรลุยังไงอ่ะ เรียนถึงขนาดนั้น นะครับด้วยสามารถแห่งสมาธิก็ดีด้วยสามารถแห่งวิปัสสนาก็ดี เพื่อกระทำสมณธรรม เพึงเรียนประมาณเท่านี้แท้จริงด้วยการเรียนเพียงเท่านี้ภิกษุนี้ย่อมชื่อว่าเป็นพหูสูตนะเป็นพหูสุตตะ เป็นผู้ปรากฏในทิศสี่ย่อมได้เพื่ออยู่โดยความเป็นอิสระแก่ตนในที่ใดที่แห่งใดแห่งหนึ่งครับคือเป็นอิสระจากครูบาอาจารย์เลยฮะเพราะว่าเรา ความรู้ต่ำระดับต่ำสุดเนี่ยคือพวกพอพ้นนิสัยเพื่อจะอยู่เป็นอิสระได้ ครับ แค่เท่านี้ก็ได้รับการยอมรับจาก หมู่คณะจาก ญาติโยมได้แล้วอย่างนี้นะครับ เรียกว่ามีศีลมีธรรมพอแล้ว นะครับ อันนี้ ระดับต่ำที่สุดนะครับ เยอะไหม <laughs> เยอะ ต่อไปครับเป็น ภิกษุผู้ปริสูปัฏฐปกะ คือภิกษุที่จะมีบริษัทมาอุปถากได้นะครับ ภิกษุผู้ปริสูปัฏฐาปกะนี่มีพรรษา10โดยอุปสมบทนะครับ เรียกว่าเป็นอุปัชฌาย์ได้แล้ว ครับ มีพรรษา10โดยอุปสมบท คือต้องท่านต้องผ่านขั้นแรกมาด้วยนะ ต้องผ่านขั้นแรกมาด้วยคนที่คนภิกษุพรรษา10เนี่ย ต้องผ่านขั้นตอนแรกมาด้วย นะครับ
อ๋อ โอ้ทุกวันนี้ผมว่าไม่ค่อยมีนะอาจารย์
ไม่มีอยากหายาก นะมีพรรษา10โดยอุปสมบทนะครับพึงกระทำ วิภังค์ทั้งสองให้ช่ำชองทีเนี้ย คือหลังจากที่ผ่านขั้นที่1มาแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะมาเป็นอุปัชฌาย์เนี่ย นะครับ มาเป็นผู้ภิกษุที่จะมีผู้อุปถากเนี่ย พึงกระทำวิภังค์ทั้งสองให้ช่ำชองคล่องปาก แนะนำบริษัทในอภิวินัยครับ คือสามารถสั่งสอนภิกษุในบริษัท ภิกษุบริษัทของตัวเอง ใน อภิวินัยก็คือวินัยโดยพิสดารครับ ทั้งพระบาลีอรรถกถานะครับ
อืม
พิสดารนี่อภิวินัย วิภังค์ทั้งสองนี่ไงเรากำลังเรียนอยู่นี่ไงตั้งแต่ปาติตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่ม ที่5ถ้าเป็นมหามงกุฎเล่มสีแดงก็จะมี5เล่มรวมไปถึง ภิกขุณีวิภังค์กับภิกขุวิภังค์ภิกขุวิภังค์กับภิกขุณีวิภังค์คือสิกขาบทของภิกษุ กับสิกขาบทของภิกษุณีนั่นแหละรวมทั้งอรรถกถาบาลีทั้งอรรถกถานี่เรียกว่าวิภังค์ทั้งสองครับ
อืมแล้วหลังจากเล่มห้าไปนะ
เล่ม5ก็เป็นเล่ม5ไปก็เป็นคันธกะ
อืม
คันธกะไม่ใช่มหาวิภังค์เป็นคัมภีร์มหาวรรคจุลวรรค
อ๋อ
ครับ แล้วก็ปริวาร ทีนี้มหาวิภังค์ก็คือปาติโมกข์ที่เราเรียนตั้งแต่ปาราชิกจนถึงจบไสกียวัตรนี่แหละนี่เรียกว่าภิกขุปาติโมกข์
อืม
พอต่อไปก็จะเป็นเรียนภิกขุณีปาติโมกข์เรียกว่าวิภังค์ทั้งสองทั้ง โดยพระบัญญัติ โดยสิกขาบทวิภังค์โดยการจำแนกโดยติกะโดยอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้แหละ นะครับติกะนิสกิยปาจิตตีติกะปาจิตตีติกะทุกกฎพวกเนี้ย แล้วของอนาปฏิวารรวมถึง ไอ้อะไรนะ
บัญญัติ
พวกอนาปฏิวารพวกสมุฏฐานพวกเนี้ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเรียกว่าช่ำชองคล่องปาก นะ เพื่อแนะนำบริษัทในอภิวินัยโดยกำหนดอย่างต่ำที่สุดเนี่ยอย่างต่ำที่สุดแล้วนะครับเนี่ย ให้ท่องวิภังค์ทั้งสองเนี่ยอย่างต่ำที่สุดแล้ว ทีนี้ เมื่อไม่อาจ พึงกระทำวิภังค์ทั้งสองเนี่ย ให้ควรแก่การผลัดเปลี่ยนกันกับภิกษุสามรูปคือถ้าไม่สามารถที่จะท่องสองคัมภีร์ได้เนี่ย ท่านก็เลยบอกว่าอนุโลมให้หย่อนลงมาหน่อยว่า เราทั้งสามรูปเนี่ยผม หลวงพี่กรณ์กับพระอาจารย์พระทรงชัยเนี่ย แบ่งกันสองเล่มให้แบ่งกันสามรูปแบ่งกันท่องครับ
อืม
นะอย่างนี้ได้
เกลือกันได้เหรอ
นะ ท่านบอกว่าเมื่อไม่อาจพึงกระทำ วิภังค์ทั้งสองนั่นแหละให้ควรแก่การผลัดเปลี่ยน กันกับภิกษุสามรูป แบ่งกันทรงจำ
คนละช่วงเลยนะ
แบ่งกันคนละช่วง ผลัดเปลี่ยนกัน พึงเรียนกรรมและมิใช่กรรม กรรมมิใช่กรรมก็อยู่ใน ของภิกษุนิสัยมุตตกะก็เหมือนกันแต่ว่าเรียนเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันต้องวินิจฉัยมากกว่าเดิมอีก พวก อธิกรณ์พวก กรรมต่างๆที่จะลงโอเคปนิยกรรมบัพพาชินียกรรมพวกเนี้ย นะครับแล้วก็เหมือนรวมไปถึงพวกปริวาสกรรมนะครับ ต่อไปอีก มีอะไรนี่พึงเรียนกรรมและไม่ใช่กรรม และคันธกะวัดครับคันธกะวัดก็มี วัดใหญ่วัดใหญ่14วัด นะพวกอันเตวาสิกวัดอุปชายวัดพวกนี้เป็นต้นนะครับ เรียกว่าขันธกะวัด นะ แต่เพื่อจะแนะนำบริษัทในอภิธรรม ถ้าเป็นผู้กล่าวมัชฌิมานิกายพึงเรียนมูลปนาถถ้ารูปนั้นเป็นผู้กล่าวมัชฌิมานิกายนะคัมภีร์ สุตตันตปิฎกนะครับในมัชฌิมานิกายก็ให้เรียน อรรถกถาด้วยนะครับที่ว่ามูลปนาถนะครับ มัชฌิมานิกายนี่ มีอรรถกถาชื่อว่ามูลปนาถนะครับ ผู้กล่าวทีฆนิกายพึงเรียนแม้มหาวรรคนะครับคัมภีร์ทีฆนิกาย นะอรรถกถาของคัมภีร์นี้ก็ชื่อว่ามหาวรรคนะครับ ผู้กล่าวสังยุตตนิกายพึงเรียนสามวรรคข้างต้นหรือมหาวรรคนะครับ ผู้กล่าวอังคุตตรนิกายพึงเรียน ครึ่งนิกายต้นหรือข้างปลาย ผู้ไม่สามารถแม้จะเรียนข้างต้นตั้งแต่ติกนิบาตเป็น ไปก็ได้ แต่ในมหาปัจจรีกล่าวว่า ผู้จะเรียนเอานิบาตเดียวแม้จะเรียนเอาจตุกานิบาตหรือปัญจกานิบาตก็ได้ ผู้กล่าวชาดกทีเนี้ยผู้กล่าวชาดกพึงเรียนเอาชาดกพร้อมทั้งอรรถกถานะครับ คือทรงจำบาลีกับอรรถกถาไว้ จะเรียนต่ำกว่าชาดกพร้อมทั้งอรรถกถาไม่ควรนะครับสำหรับผู้เป็น ท่านที่สองเนี่ย ปริสุปถาปกะที่จะทรงจำ สุตตันตปิฎกนะครับ ถ้าจะต่ำกว่าชาดกพร้อมทั้งอรรถกถาไม่ควร เพราะมันหมดแล้ว ในบรรดาสุตตันตปิฎกเนี่ย ชาดกเนี่ยเป็นอันสุดท้ายเนี่ย ต่อจากนั้นจบชาดกไปก็เป็นขึ้นอภิธรรมปิฎกแล้ว นะครับ ท่านกล่าวไว้ในมหาปัจจรีว่า จะเรียนเอาแม้ธรรมบทพร้อมทั้งวัตถุนิทานก็ควร ในคัมภีร์มหาปัจจรีท่านก็บอกว่ายังต่ำที่สุดอีกนะ มีให้เรียนเอาธรรมบทครับ คัมภีร์ธรรมบท ที่พวกเราแปลในชั้นเรียนปท1 2 3นะครับ4จนไปถึงนู่นแหละครับแปลเวลา แปลโดย ใช้ถึงปทไหนครับปท5เนาะพระอาจารย์เนาะ
หก
ปท6เลยดอก
แปลถึงไปแล้วสามกลับฮอดหก
อ๋อแปลนี่แปลจากแปลมคธมาเป็นไทยนี่ก็
สาม
ปท1ถึง3นะแล้วก็แปลกลับทีเนี้ยแปลกลับเอาจาก เอาไท
แอนมารี
ยมาเป็นบาลี จนถึงปท6เลย เนี่ย ก็อย่างต่ำที่สุดท่านบอกว่าเรียนเอาธรรมบทพร้อมทั้งวัตถุนิทานเรื่องราวที่ เหตุเกิดในเมืองสาวัตถีเป็นต้นอย่างนี้นะครับดังได้สดับมาอย่างเงี้ย นี่เรียกว่าวัตถุนิทานนะครับ